วันนี้เราจะมาทำหมี่กระเฉดเจแบบง่ายๆกันค่ะ นำเต้าหู้เหลืองมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนำไปทอด ตามด้วยเห็ดหอมแห้งแช่น้ำ นำไปทอดรวมกันให้สุก จากนั้นก็ตามด้วยโปรตีนเกษตรในรูปแบบต่างๆค่ะ แล้วแต่ชอบเลย นำทุกอย่างไปผัดรวมกันให้สุก เพิ่มความจัดจ้าน ตำพริกจินดาแดงใส่ลงไปด้วย ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน มาปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ผงปรุงรสฟ้าไทย น้ำมันหอยสูตรเจ ซีอิ๊วขาว ใครชอบรสไหนก็เพิ่มรสได้ตามใจชอบ ผัดไปเรื่อยๆ ให้ส่วนผสมและเครื่องปรุงเข้ากัน เมื่อส่วนผสมและเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ผักกระเฉดลงไป ตามด้วยแครอทเพื่อเพิ่มสีสันให้น่าทานมากขึ้น ผัดไปเรื่อยๆ ให้กระเฉดยุบตัวลง เมื่อผักกระเฉดเริ่มยุบตัวลง เราก็จะใส่เส้นหมี่ลงไปผัดต่อ เส้นหมี่ลวกน้ำร้อนแล้วค่ะ เพื่อง่ายต่อการนำไปผัด เราจะเพิ่มสีสันด้วยใส่ซีอิ๊วดำลงไป ผัดไปเรื่อยๆ ให้ทุกอย่างเข้ากัน เมื่อผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ชิมรสชาติ ในส่วนนี้ขอเพิ่มซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ เพราะว่าผัดเยอะมาก คลุกเคล้าให้ทั่ว ให้ทุกอย่างสุกทั่วถึงและรสชาติเข้ากันดี แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะ ผัดหมี่กระเฉดสูตรเจ ใครๆก็ทำได้ ง่ายๆ ลองทำตามดูจ้า อร่อยจัดเต็มกระทะกันไปเลย